Laville เริ่มไขว่คว้าเงื่อนไขดีขนาดนี้ อย่าว่าแต่เป็นนักบวชเลย จะให้เขาแต่งตัวเป็นแม่ชีก็ยังได้ ด้วยเหตุนี้ Laville จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิหาร แต่นิสัยสบายๆแบบเดิมของเขา ก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอย่างมากในที่นั่น คนในวิหารใช้เวลานานกว่าจะชินกับนิสัยพูดของเขา ซึ่งเอนโซเองก็เคยกล่าวอย่างเปิดเผยว่าจะไม่ขอข้องแวะเกี่ยวกับเขาเด็ดขาด Laville กลับไม่สนใจใยดีสำหรับเขาแล้ว ที่นี่ช่างน่าอึดอัด ต้องมีคนอย่างเขามาช่วยเปลี่ยนแปลงบรรยากาศ เขาเรียนรู้เทคนิคการยิงปืนจากยอน ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้รับอาวุธชิ้นใหม่จากวิหาร ที่สั่งทำให้เขาโดยเฉพาะ ปืนคู่ที่มีใช้พลังแห่งแสงสว่าง ในไม่ช้า เขาถูกเกณฑ์ให้เข้าร่วมกับกลุ่มย่อยของเหล่าผู้ติดตามแห่งแสง นี่ดูเหมือนจะเป็นหน่วยล่าสุดที่ประกอบขึ้นกับสามคน คนที่อายุและความสามารถน้อยที่สุดในวิหาร ภารกิจแรกของเขาคือมุ่งหน้าไปยังรอยรั่วของอบิสที่อยู่ระหว่างชายป่า และเขตศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปตรวจสอบสาเหตุการเคลื่อนไหวที่ไม่ปกติของรอยรั่ว เมื่อเห็นสิ่งท้าทายที่มาถึง Laville มีความมั่นใจเต็มร้อย พวกเราแม้จะไม่โดดเด่น แต่พวกเรามีความเชื่อมั่นเต็มร้อย
An ally has been defeated.